สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ครูอัจให้นักเรียนกลับไปท่องจำเรื่องอักษร ๓ หมู่นะคะ ซึ่งวันนี้ครูอัจก็จะกลับมาทบทวนเรื่องอักษร 3 หมู่ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษร 3 หมู่หมายถึงอะไร อักษร 3 หมู่ก็หมายถึงการนำพยัญชนะนะคะ ทั้ง 44 ตัวมาแบ่งตามระดับเสียง จะแบ่งได้ทั้งหมด 3 ระดับเราจึงเรียกมันว่าอักษร 3 หมู่นั่นเองนะคะเด็กๆมาดูหมู่อักษรแรกค่ะ ก็คืออักษรกลางนะคะ อักษรกลางจะมีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว มีกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ บทท่องจำก็คือ ไก่จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ นะคะ มาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าบทท่องจำแทนพยัญชนะตัวไหนบ้าง ไก่ก็คือแทนกอไก่ จิก แทนจอจาน เด็ก แทนดอเด็กค่ะ ตาย แทนต่อเต่า เด็กอีกตัวหนึ่งแทนดอชดา ตาย แทนต่อประตัก บน แทนบอใบไม้ ปาก แทนปอปลา และโอ่งก็แทนออ่างค่ะ เรามาท่องบทท่องจำของอักษรกลางพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ต่อไปนะคะเป็นหมู่อักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว มีขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอถุง ถอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอฤาษี สอเสือ แล้วก็หอหีบ บทท่องจำคือ ไข่ ขวด ชิง ถุง ฐาน ผึ้ง ฝา สาร ฤาษี เสือ หีบ มาดูกันค่ะว่าแทนพยัญชนะตัวไหนบ้าง ไข่แทนขอไข่ ขวดแทนขอขวด ชิงแทนชอชิง ถุงแทนถอถุงค่ะ ฐานแทนถอฐาน ผึ้งแทนผอผึ้ง ฝาแทนฝอฝา สารแทนสอสลา ฤาษีแทนสอฤาษี เสือแทนสอเสือ หีบก็แทนหอหีบค่ะ มาท่องจำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ ไข่ ขวด ชิง ถุง ฐาน ผึ้ง ฝา สาร ฤาษี เสือ หีบค่ะ ต่อไปมาดูหมู่อักษรสุดท้ายนะคะ ก็คืออักษรต่ำนั่นเอง อักษรต่ำมีพยัญชนะทั้งหมด 24 ตัวเลยนะคะ มีคอควายค่ะ คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธงค่ะ ฟอฟัน พอสำเภา ยอยักษ์ พอพาน หอนกฮูก ยอหญิง ลอลิงนะคะ นอเนน นอหนู มอม้า รอเรือ รอจุฬา งองู และวอแหวนค่ะ อักษรต่ำนะคะแบ่งออกเป็น2ชนิด มีอักษรต่ำเดียว และก็อักษรต่ำคู่ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละชนิดมีจำนวนพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัว อักษรต่ำเดียวมีพยัญชนะทั้งหมด 10 ตัว มีงองูนะคะ ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และก็ลอลิงค่ะ บทท่องจำก็คือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก นะคะ มาดูกันค่ะว่าแต่ละบทท่องจำแทนพยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะ งูก็คือแทนงองู ใหญ่แทนยอหญิงค่ะ นอนแทนนอหนูนะคะ อยู่แทนยอยักษ์ ณ แทนนอเนน ริม แทนรอเรือ วัด แทนวอแหวนค่ะ โม แทนมอม้า ลี แทนลอจุฬา ส่วนโลกก็แทนลอลิงนะคะ มาทวนบทท่องจำอีกหนึ่งรอบนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก เป็นบทท่องจำของอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูหมู่อักษรต่ำคู่บ้างค่ะ อักษรต่ำคู่นะคะ มีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัว มีพอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆังนะคะ มีฟอฟัน ทอทหาร ทอผู้เฒ่า ทอนางมณโฑ ทอธง สอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และหอนกฮูกค่ะ บทท่องจำก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ มาดูกันค่ะว่าบทท่องจำของอักษรต่ำคู่แทนพยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะ พ่อ แทนพอพานกับพอสำเภานะคะเพราะออกเสียงเหมือนกันนะ ค้าแทนคอควาย คอคน คอระฆังนะคะ ฟันแทนฟอฟัน ทอง แทนทอทหาร ทอผู้เฒ่า ทอธง และทอนางมณโฑค่ะ ส่วนคำว่าซื้อแทนซอโซ่ ช้างแทนชอช้าง และชอเชอ ห่อแทนหอนกฮูก บทท่องจำของอักษรต่ำคู่ก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทบทวนเรื่องอักษร 3 หมู่ ครูอัจหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและท่องจำเรื่องอักษร 3 หมู่ได้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ครูอัจจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดของเราก็คือ จงแยกพยางค์พร้อมบอกหมู่อักษรและสรุปจำนวนให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูนะคะ ข้อที่ 1 ครูอัดกำหนดโจทย์ไว้ว่า ช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์แบบนี้ ครูอยากให้พวกเราตั้งใจเรียน นักเรียนสังเกตวงเล็บตรงนี้นะคะ วงเล็บตรงนี้ครูอาจต้องการจำนวนพยางค์ของโจทย์ข้อที่ 1 ทั้งหมด การนับจำนวนพยางค์ก็คือการเปล่งเสียงแล้วนับนิ้ว เรามานับพร้อมกันนะคะ ช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์แบบนี้ ครูอยาก ตอนนี้ได้ 10 แล้วนะคะ พอถึงจำนวน 10 ให้นักเรียนขีดเพื่อทำสัญลักษณ์ว่าตรงนี้คือ 10 นับต่อนะคะเด็กๆ ให้พวกเราตั้งใจเรียน ข้อนี้มีทั้งหมด 16 พยางค์นะคะ หลังจากที่นักเรียนนับจำนวนพยางค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนบอกหมู่อักษรของแต่ละพยางค์ การบอกหมู่อักษร หรือการดูหมู่อักษรให้ดูพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น มาดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่าช่วง ชอช้างอยู่ในหมู่อักษรต่ำคู่ค่ะ ต่อไปที่ทอทหารอยู่ในหมู่อักษรต่ำคู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าต้องดูต่อเต่านะคะ อยู่ในหมู่อักษรกลาง ต่อไปคำว่าเรียนดูรอเรือนะคะ อยู่ในหมู่อักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ต่อไปคำว่าออนดูออ่างนะคะ อยู่ในหมู่อักษรกลาง ต่อไปคำว่าลายนะคะ ดูลอลิง อยู่ในหมู่อักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ต่อไปคำว่าแบบนะคะ ดูบอใบไม้ตัวแรก อยู่ในหมู่อักษรกลางค่ะ นี้ดูนอนหนูนะคะ อยู่ในหมู่อักษรต่ำเดี่ยว ต่อไปคำว่าครูนะคะ ดูคอควาย อยู่ในหมู่อักษรต่ำคู่ค่ะ อยากดูออ่างหรือยอยักษ์คะ ใช่ค่ะ ดูออ่างนะคะ เพราะครูอาจบอกไปตั้งแต่ต้นว่า การดูหมู่อักษรให้ดูพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น ออ่างอยู่ในหมู่อักษรกลางนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าให้อยู่ในหมู่อักษรสูง ส่วนคำว่าพวกดูพอพานอยู่ในหมู่อักษรต่ำคู่ เราอยู่ในหมู่อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ หน้าต่อไปนะคะคำว่าตั้งดูต่อเต่านะคะ อยู่ในหมู่อักษรกลาง ส่วนคำว่าใจ อยู่ในหมู่อักษรกลางเช่นเดียวกันค่ะคำว่าเรียนอยู่ในหมู่อักษรต่ำเดี่ยว พอนักเรียนบอกหมู่อักษรครบทุกพยางค์แล้วนะคะ ให้นักเรียนสรุปจำนวนหมู่อักษรกลาง สูง ต่ำเดี่ยว ต่ำคู่ ลงจำนวนตรงนี้นะคะ มาดูขั้นตอนวิธีการนับกันบ้างค่ะ เราจะนับทีละหมู่อักษรนะคะ เริ่มจากหมู่อักษรกลางก่อนนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 และ 6 เติมจำนวนได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ นับหมู่อักษรสูงค่ะ ไล่ดูทีละบรรทัดนะคะ เจอ 1 เติมเลข 1 ไป ต่อไปมาดูอักษรต่ำเดี่ยวบ้างค่ะ 1 2 3 4 5 เจอ 5 พยางค์นะคะ เติมเลข 5 เลยค่ะ ต่อไปต่ำคู่นะคะ นับค่ะ 1 2 3 4 มี 4 นะคะ เติมเลข 4 ค่ะ วิธีการตรวจทานนะคะว่านักเรียนทำถูกต้องหรือไม่ ให้นักเรียนบวกจำนวนนะคะของอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ รวมกันแล้วต้องได้เท่ากับจำนวนพยางค์ที่เรานับไว้ตั้งแต่ต้น 6 บวก 1 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 5 เป็น 12 12 บวกอีก 4 เป็น 16 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นะคะ จะรวมแล้วได้เท่ากับ 16 พยางค์ตามที่เรานับไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ ตัวอย่างของแบบฝึกหัด ที่ครูอาจจะให้เราทำในวันนี้ มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเองข้อที่ 2 แล้วก็ข้อที่ 3 แล้วอย่าลืมสรุปจำนวนให้ครูด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ครูอาจต้องเน้นย้ำนะคะ เรื่องอักษร 3 หมู่ก็คือการฝึกท่องจำของนักเรียนนั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมท่องจำเรื่องอักษร 3 หมู่ให้ด้วยนะคะ วันนี้ครูอาจไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ